สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้ก็มีคนถามมาก็เยอะ พอสมควรครับ เรื่องรถไถยันม่าของผม แล้วก็เรื่องผานไถ ที่ติดตัวมากับรถยันม่า LCS นะครับ ตัวผานไถที่ติดรถมากับยันม่า ตอนนี้ก็ไม่มีงานครับจอดครับ ฝนตกสองวันแล้วครับ นี่ก็จอดหมดเหมือนกัน นี่ครับ อย่างตัวผานไถตัวนี้นะครับนี่ครับ ผมไปเปลี่ยนมาเป็นผานลูกยี่สิบสี่นะครับนี่ผานรุ่นนี้ นะฮะ เปลี่ยนผ่านมาลูกยี่สิบสี่นะครับนี่นี่ ใบยี่สิบสี่ครับ ก็มาเป็นใบยี่สิบสอง โครงสร้างของมันนะครับ นี่ครับใส่ยี่สิบสี่นี่คือ เหลือๆเลยนะครับ เหลือเยอะครับ ผมว่า น่าจะใส่ยี่สิบหกได้ครับไม่ต้องอันนี้ไม่มีแผ่นรองนะครับ ไม่มีแผ่นรอง อันนี้เป็นบัวสิบเอ็ดนะครับ ไถดีมากไถเข้าลึก นี่ครับ เมื่อก่อนยี่สิบสองไถแล้วมัน เป๋ๆครับผมเลยเปลี่ยนเป็นยี่สิบสี่พอยี่สิบสี่เสร็จก็ ทำใหม่หมดคือทั้งลูกปืนทั้งเพลาอะไรคือผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ไถนิ่งมาก นี่ฮะ นี่ฮะระยะห่างก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สองนิ้วได้ครับ ระยะห่าง นะฮะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไถดีมากครับ <coughs> นาแข็งแข็งนาแห้งๆไอตัวนี้ลงไปนี้ ไถดีมากน้ำหนักก็ ถือว่าหนักมากครับน้ำหนัก นี่ น้ำหนักนี่คือเวลายกผ่านนี่ตัวรถนี่แทบจะยกล้อครับ น้ำหนัก ยุบวืบลงไปเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นผ่านตัวนี้ใช้ดีมาก ผ่านโค้งนะครับ ที่ผมเปลี่ยนมามันเป็นตาจิงโจ้นะครับพี่ ตาจิงโจ้ มันก็มีหลายแบบครับ แต่เราเลือก ตัวนี้เป็นตาจิงโจ้ รถคันนี้ผมก็ใช้มา หกเจ็ดปีแล้วครับ แต่ตัวรถมันอยู่ประมาณน่าจะอยู่สิบปีแล้วครับ เก้าปีสิบปี นี่ ก็รีวิวรถให้ดูเลยครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เริ่มจะหมดแล้ว พี ที โอ ครับ วันนี้ก็จอดครับ ไม่ได้ออกไปไหน ฝนตกแต่เช้าเลย นี่ ตัวแล้วก็ เพลาหน้านี่ก็เปลี่ยนเป็นกากบาทแล้วนะครับ นี่ครับกากบาท นี่ เป็นยอยกากบาทครับ เมื่อก่อนนี่ชอบรูด เออเปลี่ยนมาได้สองสามปี เนี่ยเข้าปีที่สี่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มีรูด เมื่อก่อนนี่รูด รูดบ่อยครับ เข้าลงกลึงไปจัดการเลยครับ จบ นี่ครับ บัวสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ จะไถดีมาก ช่วงห่างมันจะระยะห่างพอดีเลยครับ แต่เห็นเขาใช้กันอยู่บัวสิบ นี่ฮะ ต้องเจอตัวนี้ครับ ยาวด้วย ได้งานด้วยครับ ถ้าเข้าลึกๆ เครื่องต้องถึงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเครื่องไม่ถึงนี่ลากไม่ไปเลยนะครับ ใช้ดีมาก หนักมาก คือกลัวอย่างเดียวคือแขนยกอะครับ เวลาผมวิ่งไปผมก็จะต้องระวัง หนักจริงๆครับ ตัวนี้ เปลี่ยนผันใบยี่สิบสี่เข้ามานี่หนักมาก คือที่ผมไถดินแข็งนี่คือ ไม่ต้องมีตัวถ่วงเลยครับ ไม่ต้องหาอะไรถ่วงเลย กินได้หกผันสบายสบายครับ ปีที่แล้วก็ได้เปรียบเพื่อนครับ ไถไม่เข้าเขาจะไม่ไถ ก็ผมก็ไปรับต่อเลยครับ ก็แล้วแต่เจ้าของนานะครับจะมาเรียกใช้ นี่ก็ผมเพิ่งก็เปลี่ยนมาปีนี้ครับ ใช้ได้ดี ใช้ดีมาก อันเก่าผมก็ถอดเก็บไว้ เดี๋ยวว่าจะไปตัดให้เป็นฟันโรตารี่ เสริมใบโรตารี่ครับ ดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับอีกทีหนึ่งว่าเสริมใบโรตารี่จะเป็นยังไง อ่า นี่ครับ บัวสิบก็จะไม่เท่าไหร่ครับ มันเขาเรียกอะไร มันก็จะไม่เข้าเท่าไหร่ ถ้าบัวสิบเอ็ดนี่มันคือมันห่าง ถ้ามันห่างคือช่วงระยะร่องมัน จะห่างมันจะเข้าลึกก็เหมือนแบบผานสามผานสี่ครับ มันจะเข้าประมาณนั้น ก็ไปไถสวนนี่ก็คือมิดผ่านตลอดนะครับ รถไปแทบไม่ไหวครับ ไถสวนนี่ไฮนี่แทบวิ่งไม่ได้นี่ ผักหลักรวมๆ อันนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บรถนะครับ อ่า เนี่ยครับ โกดังเก็บรถ เอามาอยู่ ออกมาอยู่บ้านสวนครับ ออกมาอยู่สวน เนี่ย บ้านสวนกับบ้านผมก็ห่างกันไม่เยอะครับ ประมาณ ประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยครับ นะครับ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นคอกวัว ก็จะทำเป็นล็อกฝั่งเดียวครับ อีกฝั่งหนึ่งเราทำเป็นโล่ง ลงไปก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ใช้ดีก็บอกต่อครับ ผ่านโค้งโค้งหน่อยนะครับ จะสาดดินนิ่นนวลเลยครับ คือถ้าดินแบบฟู ถ้าดินแบบว่าเปียกๆหน่อยครับ ไถฟูดีมาก ดินชื้นๆนะฮะ ไถฟูดีมาก คือเขาเห็นไถไม่อยากจะให้ปั่นเลยครับ อยากจะหว่านข้าวแล้วก็กบไปเลย มีอยู่สองสามเจ้าครับ เห็นไถ แล้วก็ไถรอบสองก็คือหว่านกบเอาเลยครับ หว่านเสร็จแล้วก็ไถกบเอาเลย คือต้องวิ่งเร็วหน่อยครับ ผานก็จะปรับองศาให้ได้ก็วิ่งเลยครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ